วิธีการทานแป้งสำหรับการลดไขมันครับจะมีอยู่หลากหลายวิธีมากครับ เอาตัวแรกก่อนที่ทำง่ายที่สุดคือ My Healthy Plate ของ Mo Howard เวลาที่เขาให้คนที่อยู่ในโปรแกรมเนี้ยนะครับกินแป้งเขาจะให้กินแป้งอยู่ที่ 25%ของอาหารใน 1 จานของเขา นั่นคือเป็นวิธีการของสสสนั่นเอง ก็คือกินแป้ง1ใน 4 ของจาน เนื้อสัตว์1ใน 4 ของจาน อีกครึ่งหนึ่งคือตัวของผักแล้วก็จะมีอยู่ประมาณ 5-10%ที่เป็นตัวของไขมันดี แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเชิงลึกขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะจ่ายตัวของแป้งเนี่ยนะครับเป็นสูตรแบบนี้คือ 1 2 3 ให้เราเอาน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลกรัม ไปคูณ 1 จะได้เป็นปริมาณของไขมันที่ร่างกายของเราต้องการ อันนี้คือสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะ สมมติว่าเราหนัก 50 กิโลกรัมแปลว่าเราต้องกินไขมันวันละ 50 กรัม ถ้า 50 กรัมเนี่ยคิดออกมาเฉลี่ยเป็นตัวของน้ำมันก็จะตกอยู่ที่ราวๆ 3-4 ช้อนนะครับต่อวันเนาะ ทีนี้นะครับน้ำหนักตัวของเราเป็นกิโลกรัมคูณ 2 นั่นคือเป็นปริมาณของโปรตีนที่เป็นกรัมที่เราจะต้องกินในแต่ละวัน เอา 50 คูณ 2 ก็แปลว่าเราต้องกินโปรตีนวันละ 100 กรัมครับ อันนี้คือเป็นคำแนะนำ in general สำหรับคนที่ต้องการลดไขมัน พอมาในอันที่3นะครับคือเอาน้ำหนักตัวของเรา 50 กิโลกรัมคูณ 3 จะได้ปริมาณการทานแป้งอยู่ที่ 150 กรัมต่อวัน ถ้าเกิดว่าเราไปหาค่าของตัวของข้าวนะครับจากแป้ง 150 กรัม เอา 150 คูณ 3.4 ได้เท่าไหร่ครับ
ได้510ค่ะ
ก็กินข้าววันละครึ่งโล 510 กรัม